มาค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันค่ะ ผักสดๆ นี่ค่ะ เออเขาเรียกอะไรเนาะ มาตุ้มซาอุ <laughs> นี่กินสดๆ อร่อย พี่น้อง นี่ค่ะ ปลาทู วันนี้มีน้ำพริกแจ่ว วันนี้เราทำแจ่วกินกับปลาทูนะ ผัดกระเพราหมู ผัดกะเพราหมูสับใส่ผักอะไรก็ได้ แต่ที่สำคัญอย่าลืมใส่ใบกะเพรานะคะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ เกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอด ข้างในเขามีหมูนะเพื่อนๆ ข้างในมีหมูนะคะ น้ำจิ้มเมื่อเช้าเราทอดใส่บาตรเนาะ นี่ค่ะ รวมกับข้าวมื้อเช้าของเราวันนี้ เพื่อนๆ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ สายแล้วเนาะ มาเลยค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆมาทันนะคะ มาค่ะ มาค่ะ